สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักคนในความลับนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูค่ะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ หกถ้วย อ่ะ มีการให้โอกาสเขานะ แล้วก็พยายามที่จะ เอ่อ รักษาสถานะความสัมพันธ์นี้ไว้อะค่ะ Queen of Swords Eight of Swords ตัดสินใจนะ ชาวธาตุไฟในหลายๆคนนะคะ ตัดสินใจที่แบบว่า อืม จะไปต่อหรือพอแค่นี้ จะหยุดกับความสัมพันธ์นี้ดีไหม เพราะก็รู้อยู่ในใจค่ะ ว่ามันไม่ถูกต้อง ว่ามันไม่ควร แต่ก็เลือกที่จะไปต่อเนาะ โดยที่ว่าก็รู้นะว่าผิด แต่ก็เลือกที่จะไปต่อ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วหักห้ามใจไม่ได้ สุดท้ายแล้วรักเขา ตัดสินใจที่จะเดินหน้าสานความสัมพันธ์ต่อค่ะ สี่ดาบเคยคิดที่จะทบทวนเนาะ มีการคิดทบทวนค่ะว่า โดยสถานะความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่มันจะเป็นไปได้ไหม หรือว่าควรอยู่ต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์นี้ค่ะ เก้าเหรียญค่ะ สามดาบ พัวพันกันแบบเราสามคนเนาะในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ แล้วก็มันเหมือนกับว่าคุณก็รู้สึกน้อยน้อยใจในคนรักค่ะ เหมือนเขาไม่มีเวลา take care ดูแลคุณเหมือนเขาให้ความสำคัญกับคุณน้อย แล้วก็มันเลยทำให้คุณรู้สึกน้อยใจหวั่นใจ รู้สึกว่าเขาตกลงแล้วเขาจริงจังกับคุณแค่ไหน คุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาไหม ในตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นคำถามที่ถามตัวเองซ้ำๆวนไปวนมาค่ะ มันไม่สบายใจอะเนาะ มันหาคำตอบให้กับตัวเองอยู่ว่าจะควรอยู่ในจุดนี้ดีไหม มันใช่จุดที่คุณควรจะอยู่ไหม หรือว่าคุณควรจะ move on แล้วก็เดินจากไปจากความสัมพันธ์นี้ มีการทบทวนค่ะ เจ็ดเหรียญเนาะ จะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ หรือว่าคุณสำคัญกับเขาแค่ไหน หรือเขาสำคัญกับคุณแค่ไหน มันวนเวียนอยู่ในหัวคุณในหัวของชาวธาตุไฟในตอนนี้ค่ะ มันเหมือนกับว่าหาคำตอบให้กับตัวเองเนาะ เพื่อที่จะเดินหน้าหรือว่าจะหยุดหรือว่าจะ move on นะคะ มันสับสนไปหมดในตอนนี้ แปดเหรียญนะคะ เจ็ดดาบและเจ็ดถ้วย คิดเยอะคิดมากค่ะ คิดไปต่างๆนานาเนาะ จะตัดก็ใจมันเจ็บ จะไปต่อก็รู้สึกว่ามันหาหนทางไม่เจอ หาแสงสว่างในความสัมพันธ์ไม่เจอ อืม แต่ก็เลือกที่จะยังให้โอกาสเขาอยู่ เลือกที่จะปรับตัวเองให้อยู่ในสถานะความสัมพันธ์นี้ให้ได้อะค่ะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันก็เหมือนกับ อ๋อ มัน เอ่อ เขาเรียกอะไร มันเหมือนกับว่าได้คบกันมาแล้วอะ แล้วมันก็ยากที่จะตัดกันน่ะค่ะ เขาก็เป็นคนที่ตรงสเปคคุณ เขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ แต่ว่ามันไม่ได้ถูกที่ไม่ได้ถูกเวลาไง แต่ว่าตัวชาวธาตุไฟเองก็เดินหน้าสานต่อ เลือกที่จะทำตามเสียงหัวใจเรียกร้องอะ มันก็เลยกลับมาต้อง มันก็เลยต้องกลับมาเจ็บด้วยตัวเองอะค่ะ ในตรงนี้เนาะ รักไปเจ็บไป รักไปช้ำไปอะค่ะ แต่ก็ดีกว่าที่จะไม่มีเขาอยู่ในความรู้สึกของชาวธาตุไฟอะนะ ที่เขายังไม่ เขาเรียกไม่เจอกัน หรือว่าเขาหายไป เขาเงียบไป ก็มีการตามสอดส่องเนาะ มีการตามดูนะ ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง เขาทำอะไรอยู่ เขามีคนอื่นอีกหรือเปล่า ในตรงนี้มันเป็นความหวั่นใจ เป็นความหวาดระแวงอะค่ะ มันก็ทำให้ไม่มีความสุขในความสัมพันธ์เนาะ อืม ที่เดินหน้าสานต่อความสัมพันธ์ก็เพราะว่ามันเหมือนกับพอใจรักไปแล้วผูกพันไปแล้วอะตัดใจไม่ได้ ก็ถึงมันจะเจ็บบ้าง ถึงมันจะมีการน้อยน้อยใจบ้าง แต่เขายังอยู่ใกล้ๆคุณ แค่นี้คือสิ่งที่คุณ ขอให้มัน ขอให้แค่มีเขาอยู่ใกล้ๆคุณนะตอนนี้เวลานี้ค่ะ ก็ในช่วงเดือนนี้ค่ะ เป็นช่วงที่ชาวธาตุไฟเนาะมีเรื่องให้คิดเยอะคิดมากเนาะ ด้วยอารมณ์ขุ่นมัว ด้วยอารมณ์น้อยน้อยใจนะคะ ด้วยแบบ อ๋อ ใจหนึ่งก็คิดจะจบ ใจหนึ่งก็จบไม่ได้ เจ็บปวดรวดร้าวไปหมดนะ ก็พยายามที่จะเคลียร์ตัวเองอะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็อดที่จะคิดเยอะคิดมากไม่ได้ค่ะ ในหลายๆคนนอนไม่หลับนะ ในช่วงเดือนนี้มันค่อนข้างที่จะ เอ่อ อารมณ์แปรปรวน อารมณ์ขุ่นมัวพอสมควรนะ แต่ก็ยังอยากที่จะรักษาประคับประคองความสัมพันธ์ไว้อะค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขานะคะ ว่าตอนนี้พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย สามไม้ค่ะ แปดดาบ สามดาบ อืม เขาเองก็เหมือนกับพยายามที่จะทำทุกอย่างเนาะ ให้สถานการณ์ความสัมพันธ์มันดีขึ้นค่ะ เขาค่อนข้างที่จะยุ่งยากลำบากใจเหมือนกันนะคะ ในตอนนี้เนาะ เอ่อ หกถ้วยค่ะ ก็ยังอยากจะขอโอกาสกับชาวธาตุไฟอยู่เนาะ ผู้ที่มีปัญหาที่มีประเด็นกันในตอนนี้ค่ะ เขายังอยากที่จะขอโอกาสที่จะปรับตัว ขอโอกาสที่จะ อืม กลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ The World นะคะ The Hermit Nine of Wands ค่ะ เขาเป็นคนไม่หวานแหววไม่โรแมนติกอยู่แล้วนะ แต่เขาเป็นคนที่ถ้าได้คบใครแล้วก็จริงจังกับความสัมพันธ์นะคะ ในตรงนี้พลังงานก็ขึ้นมาชัดเจนเนาะว่าเขามีคน commitment แล้ว แล้วยัง เอ่อ เขาเรียกพัวพันอยู่กับปัญหาของความสัมพันธ์แบบเราสามคนอยู่นะ เขาก็ตัดไม่ขาดเหมือนกันนะคะ ในตรงนี้ มันก็ถอนตัวถอนใจยากเช่นกันในตรงนี้ เพราะว่าเขาก็ผูกพันกับชาวธาตุไฟอะค่ะ The Sun ขึ้นมา King of Cup รักนะ แต่ว่าก็ไปต่อแบบ เขาเรียกอะไรมันหามองหาการสร้างครอบครัวสร้างอนาคตในตรงนี้ยาก แต่ถามว่ารักไหมรัก ถามว่าจริงจังไหมจริงจัง แต่ก็จริงจังในสถานะนี้ จริงจังในสถานะที่ชาวธาตุไฟ เอ่อ อยู่ในจุดนี้ค่ะ ไม่ได้จริงจังแบบสามารถที่จะเปิดเผยได้ ในตรงนี้ช่วงนี้เขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณนะ เขาก็พยายามแล้วล่ะค่ะ แต่ว่า มันก็ทำได้แค่นี้จริงๆ เป็นช่วงเวลาที่เขาค่อนข้างที่จะมีเรื่องเครียดๆ มีเรื่องที่เขาต้อง ต้องเคลียร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนของเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะ ในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน อาจจะไม่หวานแหววไม่โรแมนติก อาจจะไม่มีเวลาได้เดทกันนะคะ แต่ยังไงแล้วเขาไม่ได้ปล่อยมือ แล้วเขาก็ไม่ได้คิดที่จะจบนะ เขาก็คิดที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี่แหละ ก็พยายาม เอ่อ เขาเรียกอะไร พยายามหาวิธี พยายามที่จะ balance อยู่นะ ว่าจะทำยังไงต่อความสัมพันธ์ที่จะทำให้มันดีขึ้น แต่ว่าเขาเรียกอะไร มันก็ไม่สามารถที่จะเคลียร์ตัวเองแล้วมาชัดเจนได้นะ อืม ในตรงนี้เขาจริงจังกับชาวธาตุไฟ แต่ก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์ได้ ไม่สามารถที่จะทำให้ปัญหาเหล่านี้มันเคลียร์ได้อะค่ะ ยังคงวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์ของเราสามคนอยู่นะ เลยแต่ก็เลือกที่จะขอโอกาสกับชาวธาตุไฟที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขารักเขาชอบคุณไหม เขามีใจให้กับคุณไหมเอ่ย King of Swords Nine of Swords Page of Pentacles อืม เขาหลงเสน่ห์ในตัวชาวธาตุไฟนะคะ Page of Swords Wheel of Fortune รู้สึกผูกพัน รู้สึกถูกชะตาค่ะ Page of Wands ยิ่งนานวัน ยิ่งรู้สึกรัก ยิ่งรู้สึกดีกับชาวธาตุไฟเนาะ แรกๆอาจจะไม่ได้แบบรักล้นใจเนาะ แต่เหมือนกับคุยไปคบไปแล้วอะค่ะ มันก็ยิ่งผูกพัน ยิ่งแบบ มีใจให้กันมากขึ้นทุกวัน สิบเหรียญ เก้าไม้ แม้จะมีปัญหากันบ้าง มีประเด็นกันบ้าง ก็ ยิ่งนานวันเขาก็ยิ่งมีใจให้กับคุณนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันค่ะว่าเขาคิดที่จะ move on ไหมเอ่ย เก้าเหรียญ ถึงจะไม่ค่อยมีเวลา take care ถึงจะไม่ค่อยได้เจอ เขาก็ไม่ได้คิดที่จะ move on นะคะ King of Wands แล้วก็ The Hanged Man นะ อืม เขาก็เครียดๆเหมือนกันแหละ เขาก็กลัวที่จะผิดหวัง กลัวที่จะเสียชาวธาตุไฟไปนะ ในตรงนี้ยิ่งคบยิ่งจริงจังอะค่ะ อย่างที่มิกาบอกนะ สามเหรียญ ยังคงอยากรักษาสถานะความสัมพันธ์นี้ไว้ ยังอยากมีชาวธาตุไฟไว้ในความสัมพันธ์นะคะ จัดติด อืม จริงจังกับชาวธาตุไฟนะ แต่ในสถานะความสัมพันธ์นี้ ไม่สามารถที่จะทำให้ชัดเจนได้ แต่ยังอยากที่จะมีชาวธาตุไฟไว้ในความสัมพันธ์ค่ะ โอเคค่ะ มาดูค่ะว่าชาวธาตุไฟเอง จะ move on จากเขาได้ไหมเอ่ย เจ็ดเหรียญ เคยคิดนะ เคยคิดแล้ว เคยทบทวนแล้ว สี่ดาบ เคยนอนคิดแล้วค่ะ แต่ก็ทำไม่ได้ King of Pentacles ใจยังอยู่ที่เขาอยู่ ยังรักยังผูกพันอยู่ สี่ถ้วยนะคะ The Emperor เขามีเสน่ห์ดึงดูดชาวธาตุไฟมากๆในตรงนี้ เขาเป็นคนที่ถูกสเปคตรงไทป์ชาวธาตุไฟค่ะ Strength เขาเป็นคนที่ชาวธาตุไฟอยากอยู่ใกล้ๆ เป็น safe zone ของชาวธาตุไฟ เป็นที่ปรึกษาของชาวธาตุไฟได้เนาะ เหมือนเขาตอบโจทย์ในทุกๆด้านของชาวธาตุไฟอะ เพียงแต่ว่ามันสถานะความสัมพันธ์อะ มันไม่สามารถจะชัดเจนได้ ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้อะค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเหมือนกับ เป็นคนที่ถูกใจแต่ไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาเนาะ มันก็เลยทำให้มันอยู่ในสถานะนี้ ยัง move on ไม่ได้ แล้วก็ยังไม่ได้คิดที่จะ move on ด้วยค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเนาะ Nine of Swords ค่ะ The Star Page of Pentacles นะคะ ก็ยังเลือกที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ค่ะ ยังตัดไม่ขาดนะ Strength ต้องการอยากที่จะมีเขาไว้ใกล้ๆ อยากอยู่ใกล้ๆเขาค่ะ สองเหรียญ อ่า ความรักที่เขาเรียกอะไร ตัด ตัดกันยากในตรงนี้ค่ะ ยิ่งนานวันยิ่งผูกพันยิ่งชัดเจนเนาะ ยิ่งชัดเจนในความรู้สึก ยิ่งชัดเจนในแบบเรื่องของจิตใจอะค่ะ ชัดเจนแล้วว่ามันใจอยู่ที่เขาแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ The The Magician นะคะ แล้วก็ เอ่อ The Hanged Man เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆค่ะในตรงนี้ เขามีเสน่ห์ดึงดูดชาวธาตุไฟนะ ทำให้เหมือนสุดท้ายแล้วมันไม่สามารถที่จะตัดกันขาด สุดท้ายแล้วก็เลือกที่จะเดินหน้าสานความสัมพันธ์ต่อ The Hierophant ค่ะ สามเหรียญและหกไม้เนาะ ค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟนะคะ ที่อยู่ในสถานะคนในความลับนะ ก็บอกเลยค่ะว่ายังคงแบบคบกันได้แบบยาวๆ ยังคงไปต่อในความสัมพันธ์นี้ได้แบบยาวๆ เราก็เลือกที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ด้วย ทั้งที่บางทีบางครั้งใจหนึ่งก็อยากที่จะจบ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะทำใจได้ สุดท้ายแล้วก็ไปต่อในความสัมพันธ์ค่ะ ในตรงนี้นะคะ พลังงานขึ้นมาก็เหมือนกับ เอ่อ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุไฟเองอะค่ะ อาจจะได้ เอ่อ เขาเรียกอะไร มีโชคลาภจากคนรักก็เป็นไปได้เช่นกันด้วยพลังงานขึ้นมาเนาะ Strength ไม่ว่าจะมีปัญหา มีอุปสรรคต่างๆเข้ามา มีเรื่องวุ่นวายใจแค่ไหนอะ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะ ทิ้งเขาไปได้ ไม่สามารถที่จะตัดใจจากเขาได้ เขายังเป็น safe zone ของคุณอยู่ คุณยังอยากอยู่ใกล้ๆเขา ยังอยากที่จะมีเขาดูแล take care แบบนี้ค่ะ The Hanged Man เนาะ สุดท้ายแล้วก็ไม่ เขาเรียกอะไร ไม่ได้เลิกคิดเยอะคิดมากค่ะ ยังคงมีเรื่องให้คิดเยอะคิดมาก ยังคงที่จะวุ่นวายใจอยู่อ่ะ อืม ยังคงไม่ได้สบายใจ ยังคงไม่สามารถที่จะไว้วางใจในความสัมพันธ์นี้ได้ ในความสัมพันธ์นี้ที่มันไม่ราบรื่นนะคะ คู่ของคุณเป็นคู่ที่เหมือนกับทำบุญทำกรรมร่วมกันมาเนาะ มันพัวพันกันมา มันตัดกันไม่ขาด บางทีบางครั้งอะค่ะ ไม่ได้มีความสุขเนาะ บางทีบางครั้งมันมีความทุกข์มากกว่าด้วยซ้ำ แต่ว่าด้วยพลังงานแล้วคุณไม่สามารถจะตัดเขาได้เลย ในตรงนี้มันความรู้สึกแล้วอะ เซนส์ของคุณมันบอกว่าเหมือนกับเขา เอ่อ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณไม่สามารถจะตัดจากเขาได้ด้วยพลังงานบางอย่างที่มัน เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ มันทำให้รู้สึกว่ามันผูกพันมากๆอะ ไม่ว่าจะเขาทำให้คุณเสียใจแค่ไหนอะ คุณก็ยังเลือกที่จะให้อภัยเขาได้อะค่ะ มันเป็นเรื่องของผลบุญผลกรรมที่คุณทำร่วมกันมานะ สามเหรียญขึ้นมาค่ะ ยังคงผูกพันอยู่ในความสัมพันธ์แบบเราสามคนนะ ยังไม่สามารถที่จะเคลียร์ให้มันชัดเจนได้ หกไม้ค่ะ เลือกที่จะสานความสัมพันธ์ต่อ แล้วก็เหมือนกับ เอ่อ มันจะค่อยๆดีขึ้นแหละ ค่อยๆเข้าใจกันมากขึ้น เหมือนกับเริ่มอยู่ตัว เริ่มที่จะปรับตัวได้ดีขึ้น แต่มันก็ไม่ได้สบายใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก เพราะว่าด้วยสถานะความสัมพันธ์เนี้ย ไม่มีใครที่จะไว้วางใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันก็ยังมีเรื่องเครียดๆอยู่ มีเรื่องให้กังวลใจอยู่ แต่ก็รักเขาก็เลือกที่จะให้โอกาสเขา รักเขาก็เลือกที่จะเก็บเขาไว้ในความสัมพันธ์ค่ะ ค่ะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษสิงห์ธนูนะ ผ่านพ้นเรื่องราวอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ